ไม่บอก เพลงยอมอยู่แล้วชอบใช่ไหมชอบเหมือนกัน EP 4มีอะไรดีบ้าง เท่าที่คิดได้ก็มีจวิน จวิน จวิน แต่จ้าจวิน จะกลับแล้วกลับไปไหนเฮียไปไหน ไม่บอก ร้อยไหว คู่หูเดือรัก พี่ปุ้มลุงพี่ธัญญาขอบคุณของขวัญนะครับ รอดูอยู่ใช่ไหมอ่ะอีกแค่20 นาทีเอง เปิดแตงโมปั่น วันนี้เพลงเศร้าแข่งแบดเป็นไงที่2ครับมือเอ็นลบ จุน่าเกินแข่งแบดที่2ครับ จุนรู้ว่าไงฮะสวัสดีครับเพิ่งแจ้งเตือนผมก็วันนี้ขึ้นไม่นานฮะขึ้นมาก่อนซีรีส์ออนแป๊บนึง เพราะว่าเพิ่งว่างวันนี้แบบแข่งแบดทั้งวันเลย เปิด VP แล้วเก่งมากครับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับน้องเจสวัสดีครับป้าบอยสวัสดีครับ ปัดหน้าหน่อยปัดหน้าหน่อยปัดหน้าหน่อย เหนื่อยเปล่า ค่าสารภาพก็คือ เหนื่อยครับเหนื่อยกาย เหนื่อยกายแข่งแบดทั้งวัน อ้าวสวัสดีพี่ธัญญาครับ แรงเหรอป้าบอยแรงไม่แรงหรอกโถ อะไรมันแรงแล้ว
หัวใจ เป็นเรื่องที่ฉันไม่
พี่โกขอบคุณครับ
ใจ ว่าทำไมคนอย่างฉัน
วันนี้ไม่ดื่มน้ำดูได้ไง
ต้องมารักเธอไอ้คน
พี่โกขอบคุณครับ ขอบคุณนะฮะ
ใจร้าย น้อยใจ
เหนื่อยไหมเหนื่อยแข่งแบดนี่แหละครับ
ด้วยซ้ำไป เธอมีฉันแต่ก็คิดที่จะนอกใจ
ขอบคุณนะฮะ
ฉัน
อุ้ยป้าบอยส่งของขวัญได้ด้วยเอามาจากไหนอะ
รู้อยู่แล้วว่าเธอคงไม่
โยกโยกนิ้วโยกไปแล้วกัน
ฉันจริงๆ
เอาไปหนึ่งดอกขอหลายๆดอกป้าบอย
รู้อยู่แล้วว่าฉันก็แค่ของฟรีที่จะทิ้งได้เสมอเพราะคนอย่างเธอก็ไม่ได้สนอยู่แล้วในเมื่อคนอย่างฉันยังไงก็รักเธออยู่แล้วนี่เธอจึงได้หลอกฉันเธอจึงได้หลอกกันเพราะว่าฉันยังไงก็ยอมใจดี
ไอ้คนงามเธอก็ไม่ได้แค่แล้วในเมื่อคน
คนอย่างฉันยังให้เธอซ้ำได้ทุกทีเธอไม่ได้รักไม่ได้รักเธอก็แค่เหงาฉันรู้ดีแต่ตัวเธอทำอย่างนี้ก็ยังยอมทำให้เข้าใจ
แบดชอตตี้เหรอดูก่อนขอดูก่อนว่าจะเต้นดีหรือเปล่า แตงโมปั่นเหรอ จริงเหรอ ดื่มอะไรอยู่วอเตอร์คืนนี้ดูซีรีส์สิฮะดูพร้อมกัน 5 ทุ่ม 5 นาที
คงไม่ได้รักฉันจริงๆอยู่ดี รู้อยู่
แล้วมิงกะลาบาเป็นมาแฟนมิงกะลาบา
ของฟรีที่เธอทิ้งได้เสมอ
เต้นแมงโมปั่นเนี่ย
คนอย่างเธอก็ไม่ได้สนอยู่แล้วนี่เมื่อคนอย่างฉันยังไงก็รักเธออยู่แล้วนี่เธอถึงได้หลอกฉันเธอถึงได้หลอกกันเพราะฉันยังไงก็ยอมเธออยู่ดี
ไอ้คนยัง
อย่างเธอก็ไม่ได้แค่อยู่แล้ว
ขอให้เปิด ชอบเหมือนกันนะเพลงนี้
คนอย่างฉันยังให้เธอซ้ำได้
เตรียมบัตรทุบใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำขายเองทำ event organize ขึ้นมาเองเลย
รักไม่ได้รักเธอ
จ่ายค่าตัวเอง
ฉัน
จ่ายค่าตัวให้ตัวเองจ่ายค่าตัวให้โบ๊ท
ทำอย่างนี้ก็ยังยอม
ขายบัตรทุบหลังแบบ private รอ EP 4นี่ไงอีกแค่18 นาที รักขอบคุณนะฮะ จีนฮัลโหล ทุบเลย ทำได้เหรอทำได้นะเอาปะล่ะ ทำเองหมดเลย ขายบัตรเมื่อไหร่ อยากไปเจอเอเนจีล้นมากผมไปเรื่อยนั่นแหละ วันนี้อะไรนะ ซื้อใช่ไหมรอซื้อใช่ไหม ไลฟ์ถึงกี่โมง5 ทุ่มครับ
ก็รักเธออยู่แล้วนี่เธอถึงได้หลอกฉัน
เปิดจองอ่ะเดี๋ยวขายจริงขายจริงมาแล้วไม่มีคนมาซื้อนะ
ไอ้คนอย่างเธอ
เดี๋ยวจะทำโปรเจกต์ขึ้นมาเลยทำเป็น proposal ขึ้นมา proposal เสร็จแล้วก็ทำงบขึ้นมาเลย
ทิ้งเธอไม่ได้รัก
ขอบคุณพี่สิรินะ
ไม่ได้รักเธอก็แค่เหงาฉันรู้
ไข่มุกขอบคุณครับ
ดี แต่โดนเธอทำอย่างนี้ก็ยังยอมฉันไม่เข้า
ขอบคุณนะพูดไปเรื่อยนะขอบคุณนะ ไป ไหน เนี่ยเดี๋ยวจะเขียนงบขึ้นมาเลยเนี่ยจะสร้างงบมาเลยเนี่ย เอาไหม แบบว่าแข่งแบดอะไรนะ ได้ใช่ไหมครับแข่งแบดได้ที่2ครับ ฝากทวินนุบได้ไหมไม่ได้ครับผมขายบัตรผมจะเอารายได้ ขอบคุณรางวัลนะ คิดถึงใช่ไหม รอดูใน EP 4 spoil หน่อยไม่ spoil แต่ spoil ก็แค่อีก17 นาทีเจอกัน17 นาทีเจอกัน EP 3เปิดมายังไง EP 4เอ๊ะ spoil ป่ะนะ เป็นมิตร เอาก็เป็นมิตรจริงๆ ไม่ได้ spoil ไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้พูดเลย Ti amo ti amo อิตาลี
รู้
ก
ว่าเธอยังคอยมองตา
ลับน่านกลับอยู่ครับสิ้นเดือนนี้อาจจะต้องกลับไปเพราะว่ามีภารกิจนิดนึง
ในทุกคราวลาที่เราต้องเดินสวน
ท่านแน่ อยากดูแล้วใกล้ใกล้ถึงเวลาแล้วไงฮะ ตาหวานมากขอบคุณนะครับ
รู้
I love you
วัน
คนญี่ปุ่น I love you พูดว่าอะไรวะ
ความสัมพันธ์ของเธอกับฉันจะคืนกลับมา
ญี่ปุ่น I love you พูดว่าไงอ่ะ
ในตอนนั้นที่เดินจากไป
อาริกาโตโกเซมัส
ใจยังไม่ ว่า จริงๆฉันที่ทำ
Japanese say I love you
หากจะย้อนเวลาอีกครั้ง
มาบูไฮไม่ใช่อ๋อ
ให้เธอ
사랑해요 thank you Japanese fan
เพราะฉัน เข้าใจ
사랑해요 นึกออกแล้ว ว่า
ฉันนั้นคือคนใจร้ายฉันคือคนที่ทำเธอร้อง
ในพี่โบย Ti amo ti amo
เสียน้ำ
รีวิวเหรอฮะขี้แงครับ
ที่ฉัน
ตัวใหญ่ขี้แง Korean Korean สวัสดีครับ
ปล่อยให้เธอต้อง
ผอมลงเปล่า น่าอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งแข่งแบดเสร็จไง
แต่
พร้อมเสิร์ฟขอบคุณที่ตามนะฮะเกาหลีลูก
ขอกับเธอในวันที่สายไป
Xin chào xin chào Vietnamese xin chào
ว่าเธอ
Hello Chili thank you thank you thank you for me thank you so much on กี่โมง 5 ทุ่ม 5 นาทีครับ
ไปจาก
เฮียสอนอาจจะไลฟ์หลังจากซีรีส์จบ
และรู้ ว่าคงจะไม่มีวัน
10 นาทีแล้วอีก10 นาที
กลับมารักกัน
사랑해요เป็นของเกาหลีเออว่ะ
มา
แล้วของญี่ปุ่นพูดว่าไงฉันรักคุณ
ที่เดินจากไป
Hi from Africa Hello Africa
ไม่รู้สึก
มี recap ไหม
จริงๆ
วันนี้เหมือนจะไม่นะ
พลาดไป
อิชิเตรุเหรอ
หากจะย้อน
อิชิเตรุ Japanese
ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เพราะว่าฉันเพิ่งเข้าใจ
อิชิเตรุ I love you
นี้
อิชิเตรุอิชิเตรุ thank you so much Hi อาริกาโตโกไซมัส
ฉันคือคนที่ทำเธอ
เด็กก็ขอบคุณนะฮะ จบซีรีส์มาผมไม่น่าแล้วผมน่าจะสลบอ่ะเพราะว่า
เป็นปีที่
เหนื่อยมากวันนี้เหนื่อยมากแข่งแต่เช้าเลย
นี้ออกมา ไปเธอต้องเดิน
พาหนู ได้เลยพร้อมกับ
จากน้ำตา
แจกความสดใสรัวๆ thank you ขอบคุณนะ
ขอ
ซาโยนาระอ๋อซาโยนาระไงอ๋อซาโยนาระแปลว่าลาก่อน Say goodbye ซาโยนาระแข่งวันนี้ได้ที่2ครับ พรุ่งนี้อาจจะนะ ไอฉีเวลา 5 ทุ่ม 5 นาทีครับเหมือนกันเลย นั่นเด็กว่าโอ้ไม่เหมือนขอบคุณนะเกาหลีครับพี่โอเคจ้า
ฉันนั้นคือคนใจร้าย
จุนมาทุกวันเลย กลัวคนดูกล
ฉันคือคนัที่ทำเธอร้องไห้
วจะมีคนลืมจุนไง น่าเด็กมาก
เสียน้ำตามันเพียงที่ฉัน
ซายัง มีแฟนฟิลิปปินส์ด้วยเก่ง ขอบคุณนะครับ thank you ฟิลิปปินส์ Filipinese fan
เธอต้องนั้นจมแค่น้ำตาแต่ฉันมา
thank you for support Mabuhay Philippines ไม่ลืมกลัวลืมไง
ขอโทษกับเธอว่าฉัน
ไว้ตัดผมดีกว่าพรุ่งนี้ตัดผมดีกว่า
คนใจร้าย
พรุ่งนี้ก็ตัดผมนะผมมันยาวเกินไปละ
คนที่ทำเธอร้องไห้
มันยาวไปแล้วอ่ะ
แต่เสียน้ำตา
Peruvian Hello Peruvian ใครจะลืมขอละรอ
ที่ตอนนี้
ตัดทรงเดิมค่ะ แค่ริมให้มันอันนี้พี่รัญญารอดูผมใหม่ได้เลย
ขาดน้ำตาแต่ฉันมา
อีก
ขอโทษกับเธอ
7 นาที
วันที่สาย
7 นาทีมาคุยกันหน่อยแล้ว อยู่ค่ายอะไร บ้านเดียวฝนตกไหมตกครับแบ็คพิงค์น่ารักขอบคุณนะ กำลังใจไปเรียนวันที่13นะสู้ๆนะครับตั้งใจไปเรียนแล้วก็ คืนนี้ไม่ติดอะไรก็ดูซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนั่นนะครับ ตอนนี้อย่าตัดใจมา
เธอตอนนั้น
ตัดได้ที่ไหนล่ะแต่ละคนเนอะ
ขาด แค่ต้องการขอโทษกับเธอแล้วมันจะสายไป
มีคนขอเพลงบรรยากาศมาแต่ว่าเพลงนี้มันแทรกอยู่อะโทษที อยากรู้วันจะพยายามนะขอบคุณแมวหน่อยครับ ไม่ต้องส่องจอจอเดียวเพราะเดี๋ยวผมจะลงแล้ว ขอบคุณนะฮะ Selamat malam sayang เสียงเหมือนในสปอตเลยจริงเหรอ
บ่อยครั้ง
จริงเปล่า
ถึงเธอ
ยังไม่ได้พูดเลยนะเนาะ
บ่อยครั้งที่
เมื่อนี่ไงใกล้แล้วอีก5 นาที
มันยังวนเวียนในหัวใจมันคอยตอกย้ำที่เธอลับไป
อีก5 นาที
บ่อยครั้งที่พยายามจะไม่รู้ว่าไม่มี
อีก5 นาที5 นาที ยังไงซีรีส์คืนนี้รอดูเลยรอติดตามเลยซีรีส์คืนนี้
ลืมกี่ทีก็ลืมไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บ
MyStubborn is coming in
แม้
5 minutes
ไม่มีทางให้กลับไป
พร้อมรับชมกันหรือยัง
จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่
ใกล้แล้วเตรียมหมอนเตรียมผ้าห่มอะไรไว้ให้เรียบร้อยหรือว่าเตรียมทิชชู่ไว้ก็ดี
จะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ
ช่อง9 โดย ขอบคุณนะ
ก็บาดแผล
ขอ3ท่าน่ารัก
ไม่มีวัน
คิดท่าไม่ออกอ่ะท่าที่1
แม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ
ท่าที่ 2 ท่าที่3จิ้มหัวเลย โอเค อันนี้จบวันนี้อ้าว เป็นไง ซายัง
บ่อยครั้งที่ฉันละเมอ
Allow 5 minutes I will leave this live
เธอไม่รู้ว่า ใน
and I hope
หัวใจเธออยู่ในนั้นมันจำฝังใจ
everyone open iQIYI or open
ครั้นพ ยายามแต่ไม่รู้ว่าไม่มีทาง
9 M c o 60 for watch my series My Star Ball.
ให้ลืมกี่ทีก็ลืม
Oh, thank you, thank you. หายอ่ะแล้วคนนี้จิวะ
สุดท้ายก็เก็บ
Thank you so much.
มันไว้
เพลงเศร้าแบบนี้4 นาทีแล้ว
แม้
ขอหัวใจหน่อยครับ เอาไปครึ่งใจก่อนอีกมือหนึ่งไม่ว่าง
ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัว
อุ้ยเพนซิลขอบคุณนะครับ
ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ
เพนซิลมาแล้ว พรุ่งนี้ไลฟ์ครับพรุ่งนี้ไลฟ์
จะบาดแผล
หรือเปล่า
ไม่ดี ไม่มี
ดูก่อนว่าไลฟ์หรือเปล่าเพราะว่าต้องดูว่า พรุ่งนี้พอดีว่าไปฉีด
ทรมานแค่ไหน
ให้หน้ามันใสอ่ะ แล้วเหมือนเขาบอกต้องใช้เวลานิดนึง
ลืมจะไป
พูดสวยมากขอบคุณนะฮะ น่ารักจังขอบคุณนะครับอีก3 นาที พร้อมหรือยังที่จะเตรียมตัวดูซีรีส์ มาบีบแก้มเลยมา
การจะ
ในไหลที่2ครับ
อยู่กับการ
ที่2
เธอและฉันต้องยืนไม่ไหว
ไม่ใส่ครับต้อง
หนึ่งใจ
เป็นคนหน้าแห้งผมเป็นคนหน้าแห้ง เหนื่อยไหมเหนื่อยแข่งแบดครับ
จำไว้ว่าฉัน
ไกลด้วยประเด็นอ่ะขับรถกลับมาก็ไกลไง ในที่สุดก็อ่านอยู่แล้วพร้อมครับจวิน เนี่ยเก่งมากนะเอาอีก2 นาทีว่าเอ้า2 นาทีพร้อมดูซีรีส์เรียงฮะ2 นาทีพร้อมดูซีรีส์เรียงฮะ พร้อมดูเรียงฮะ พร้อมหรือยังฮะ ข้างหลังคือเสื้อลิเวอร์พูลครับ ให้ฮุกเดียวให้ฮุกเดียว พร้อมไปดูแล้วนะฮะ ว่าในเฮบอกไม่ชอบเด็กจะเป็นยังไง พร้อมแล้วใช่ไหม มีเวอร์ก็เตะอยู่นะ ไม่ใช่เมนแฟนแล้ว เพลงเดียวพอเพลงเดียวพอ เดี๋ยวท่อนฮุกเสร็จปุ๊บปิดเลยนะ ใครจะล่ำลาหรือว่าจะไปบายอะไรในวันนี้ก็สามารถพิมพ์ได้นะ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันในซีรีส์ฮะ เจอกันในซีรีส์ครับรีบ400,000เราเจอกันในซีรีส์เรา ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูกันนะฮะแล้วเดี๋ยว พูดคุยไทยกันนะครับฝากติดแฮชแท็กกันด้วยนะ อ่ะไปเตรียมตัวกันให้พร้อมนะกับซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก EP 4ครับ พร้อมแล้ว เตรียมตัวกันได้ ฝันดีล่วงหน้าครับทุกคน ดูซีรีส์จบก่อนค่อยฝันดีนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วนะทั้งหมด 1,400 คนขอบคุณมากครับ ไป เดี๋ยวจะดูเหมือนกันบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูกันขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเลย400,000พอดีแล้วไปแล้ว
17,000ปะ
ไม่ใช่ อันนี้คือตัวรุ่นรองลงมา
ไม่ใช่เหรอ
17,000พี่ไม่ได้ใช้เพราะพี่ว่ามันแพงไป
อ๋อ
ของพี่เตประมาณข้าวประมาณแบบไม่ใช่9,000ดิ12,000 13,000ประมาณเนี้ย
อ่าผมตัวนี้ผมซื้อมา7,000ผมก็พอละก็ดูโอเคละ
อืม เออใช่ใช่ใช่ก็เอาแค่นั้นพอแล้ว
happy ละ ยังร้องเพลงไม่พอพี่เดี๋ยวรอเพลงคนร้องเพลงเพราะของพี่เตก่อนค่อยแบบ
โอ้ย
ค่อยซื้อแผ่นขึ้น
ลองได้ลองได้ลองไปก่อน
ให้คนดูผมเดี๋ยวทนฟัง
เราจะเล่นยังไงดีจะเล่นกันสองคนหรือว่าจะเล่นกันหลายๆคน
จริงๆเรียกเพื่อนได้นะครับผมไม่ค่อยมีเพื่อน
โอเคได้เดี๋ยวพี่เต
<laughs> เรียกพารู้จักคนหน่อยก็ได้พี่ก่อนครับ
พาไปรู้จัก ได้ได้ได้
ครับ Guys, again, this is Peter Shin. He's a singer in Thailand and also he doing a podcast also, and he like coming to live every day. Not every day, but like yeah. And he's like the top top rank of Thailand.
ว้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะผมเห็นพี่อยู่ข้างบนตลอดเวลาเลยครับ
อ๋อ
สวัสดีครั
เอียงสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณท็อปแท็บครับ
สวัสดีครับป๊อปแท็บครับผม
นี่พี่เอียงพี่เอียง
อุ้ย
เอียงครับชื่อเอียงครับ
เอ๊ะ เหมือนเคยเห็นอยู่เล่นซีรีส์สักเรื่องปะใช่ปะ
ใช่ อ๋อ เพิ่งเล่นในนี่มาครับ ทองประกายแสดครับ
อ่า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 
เออ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับคุณท็อปแท็บสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปอไปแล้วพี่เดี๋ยวไปรอบหน้าไว้เล่นกัน
อ่า ได้เลยครับคุณท็อปแท็บผมกดด้วย
เอออ่ะ เดี๋ยวหาอีกคนนึงแท็บหาอีกคนนึงไหมหรือว่าให้พี่เตหาให้เหมือนเดิม
เดี๋ยวนะคือของผมตอนเนี้ยน่าจะเป็นแบบ โอ้น่าจะ
เดี๋ยวช่วยหาก็ได้
ไอ้ภูมิไหมพี่รู้จักภูมิไหมครับ
ภูมิไหน
เดี๋ยวผมลองกดดูเพื่อนน้องซัน
อ่า
ได้มา
น้องจะมาไหมนะ
พี่เต
ว่า
ไม่สะท้อนแล้วนี่
ไม่สะท้อนแล้ว
ครับสวัสดีครับพี่ท็อปครับสวัสดีครับพี่อีท
แก้ได้แก้ได้
เยี่ยม
สวัสดีครับพี่เตชินโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อภูมินะครับ
สวัสดีครับน้องภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภูมิ
ยินดีรู้จักทุกคนนะครับ
ครับผม
โอ้พี่ท็อปครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับผมชิลมากครับ
อ่ะเดี๋ยว follow น้องภูมิไปก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าโอเค follow
สวัสดี
อ๋อ
ด้วย
สวัสดี
มาจาก
มาเรา
ฝั่ง
ห้องพี่เต
แบ่งทีม
ไม่
สวัสดี
กันเราแบ่ง
จบอีกแล้ว
ครับ
ทีมกันแต่
ใช่
ตาดาวสวัสดีครับผม
พี่เตไม่สตองเลยนะวันนี้เฮียชัยสวัสดีครับมา
เช่นกันครับมาครับพี่โอน้อย
แบ่งทีมกันหนึ่งสองสามโป๊ะ
โอ้
อ่ะพี่อยู่กับน้องภูมิ
โอเคผมอยู่กับคุณท็อปแท็บ
ครับผมเอียง
โอเคครับ
โอ้
ฉันแหลก
เอียงอายุเท่า
พีเควิ
แน่เลยฉันแหลกแน่
ไหร่ครับ
ผมเหรอครับผม
ฝาก
เลย
34 ครับ
แต่งชื่อนะครับ
โอ้โอเคครับ
เป็นพี่ใช่ไหมน่าจะเป็นพี่นะ
เป็นพี่ผม 31ผม31 เฮ้ยมีคนโตกว่าแล้ว
ครับผม อ่าไอซี
ดีใจ
โอ
พี่เตหน้าแห้งพี่เตนิ่งเลยครับพี่
้
อ๋อเปล่าคุยเรื่องอะไรกันเหรอ ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่
<laughs>
ผมโดนไหว้ทุกรอบที่เวลาเจอใครเลยเนี่ย
อ๋อ
ถามคำถาม
มาช่วงถามตอบครับถามตอบมาถามตอบถามตอบ